พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ลายคนขี่หลังควายพี่น้องนี่ก็ได้เป็นหมี่เกล็ด13ลำพี่น้อง เฮาอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อลายนี้ก็ได้ เป็นหมี่อันแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้เพียโอบแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้เฮาอยากย้อมสีใดก็ได้หมดพี่น้อง เป็นหมี่เกล็ด13ลำ แต่ว่าก็สูตรบ่ตายตัวคือเก่าล่ะพี่น้องเฮาอยากเฮ็ดเท่าใดลำก็ได้คือเก่าอยู่แหละพี่น้องอันนี้ก็ได้ เอิ้นว่าหมี่ลาย คนขี่หลังควายว่าซั่นเพิ่นว่า ก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปดอกพี่น้องแต่ละคนก็เฮ็ดไปแบบบ่คือกันพี่น้อง หลายรูปแบบหลายสไตล์ล่ะพี่น้องแต่ละคนเฮ็ดออกมาก็บ่คือกันพี่น้อง ห่าลางคนก็บ่เฮ็ดห่าลางคนก็เฮ็ดตัวน้อยตัวใหญ่ ก็เฮ็ดไปก็แล้วแต่ผู้สิมักไปดอกพี่น้องตีนมันก็เฮ็ดบ่คือกันก็ได้คือเก่าพี่น้อง คนขี่หลังควายนี่ก็ได้แต่ละคนก็ดัดแปลงไปล่ะพี่น้องสูตรบ่ตายตัวคือกันล่ะพี่น้องอันใดก็ได้ คนขี่หลังควายพี่น้อง เฮ็ดได้หลายรูปแบบหลายสไตล์ โอบก็ได้บ่โอบก็ได้พี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้ มันก็เป็นใส่หมวกหาอันก็บ่ใส่หมวกควายคนก็ได้ เฮ็ดได้หลายรูปแบบอยู่ มักไผมักมันพี่น้อง ดัดแปลงไปประยุกต์ไปล่ะพี่น้องประยุกต์เฮ็ดไปไผไปมัน มักแบบใดก็เฮ็ดไปแบบนั้นแหละพี่น้องดัดแปลงเอาไปล่ะพี่น้อง คนขี่หลังควาย เกล็ด13ลำนะคะพี่น้อง นำไปต่อยอดได้เลยค่ะไม่มีลิขสิทธิ์หวงอะไรเลย เอาไปต่อยอดหรือว่าสิเอาไปนำแนวตาทอเองหรือว่าทอ แบบไปต่อยอดข้างหน้าก็ได้พี่น้องแล้วแต่สะดวกไผมันดอกพี่น้อง ได้หมดทุกสถานการณ์ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นสิหาถ่ายลายใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ